ให้หลายคนยังสงสัยนะครับถึงการหายไปอย่างไร้ร่องรอยของเครื่องบินของสายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์นะครับก่อนหน้านี้ก็ได้มีเหตุการณ์สุดลึกลับในโลกสำหรับการบินที่เครื่องบิน ได้หายไปอย่างไร้ร่องรอยครับโดยนิตยสารไทมส์ได้รวบรวม 6 เหตุการณ์การสูญหายของเครื่องบิน ที่ลึกลับในประวัติศาสตร์การบินโลกบางเรื่องราวนั้นใช้เวลาการหาคำตอบอยู่หลายปีและในขณะที่บางเรื่องราวนั้นก็ยังไม่สามารถหาคำตอบได้จนถึงทุกวันนี้ชิปโฟกัสเรื่องราวลึกลับประวัติศาสตร์การบินโลกจากรายงานนี้ครับ เริ่มกันที่สายการบินแอร์ฟรานซ์เที่ยวบิน 447 เครื่องบิน Airbus A330 จากริโอเดจาเนโรของบราซิล มุ่งหน้าไปยังกรุงปารีสของฝรั่งเศส ไปตกในมหาสมุทรแอตแลนติกในปี 2009 โดยผู้โดยสารและลูกเรือจำนวน 228 คนเสียชีวิต โดยใช้เวลามากกว่า 3 ปีก่อนจะพบว่ามีความเป็นไปได้ที่ก้อนผลึกน้ำแข็งส่งผลทำให้เครื่องยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัติไม่ทำงาน ขณะที่ร่างของผู้โดยสาร 47 คนก็ยังหาไม่พบจนถึงวันนี้ อีกหนึ่งเรื่องที่เป็นตำนานของประวัติศาสตร์การบินเมื่ออเมเลีย เอียร์ฮาร์ตได้สูญหายไปพร้อมกับอิเล็กตราเครื่องบินปีกเดียว 2 เครื่องยนต์ระหว่างการสำรวจโลกเหนือมหาสมุทรแปซิฟิกเมื่อปี 1937 โดยเหตุการณ์ดังกล่าวไม่พบแม้กระทั่งซากของเครื่องบิน Flying Tiger Line เที่ยวบิน 739 ในปี 1962 เที่ยวบินของกองทัพสหรัฐเดินทางออกจากเกาะกวมไปยังฟิลิปปินส์พร้อมด้วยผู้โดยสารมากกว่า 90 คน การเดินทางไปไม่ถึงจุดหมายโดยที่ตัวนักบินเองก็ไม่ได้ส่งสัญญาณแจ้งเหตุร้ายใดๆหลังจากนั้นแม้จะมีการระดมคน 1,300 คนเพื่อค้นหาแต่ก็ไม่พบร่องรอยใดๆ กรณีของ British South American Airways ต้องใช้เวลามากกว่า 50 ปีหาร่องรอยของเที่ยวบินนี้ที่มีผู้โดยสาร 11 คนซึ่งหายในบริเวณภูเขาแอนเดรสในปี 1947 จากนั้นในปี 1998 นักปีนผาชาวอาร์เจนตินา 2 คนได้พบซากชิ้นส่วนของเครื่องยนต์ถูกฝังอยู่ใต้หิมะ พื้นที่มรณะสามเหลี่ยมเบอร์มิวดามีการสูญหายของเครื่องบินหลายต่อหลายครั้งในพื้นที่บริเวณนี้โดยเฉพาะกรณีของเครื่องบินของสายการบิน British South American Airways สูญหายในพื้นที่ดังกล่าวถึง 2 ครั้งซึ่งทั้ง2เที่ยวบินมีผู้โดยสารมากกว่า 51 คนและยังไม่พบร่องรอยจนถึงทุกวันนี้ ปิดท้ายกันที่เหตุการณ์น่าตกใจที่เกิดขึ้นกับอุรุกวัยแอร์ฟอร์สเที่ยวบินที่ 571 เที่ยวบินจากซานติอาโกของชิลีชนเข้ากับภูเขาแอนเดสในสภาวะอากาศเลวร้ายในปี 1972 โดยมีผู้เสียชีวิต 12 คน เจ้าหน้าที่ไม่ทราบว่ามีผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวเป็นเวลาถึง 72 วัน โดยใช้ใต้ซากของเครื่องบินเป็นที่หลบภัย และกินซากศพของผู้ที่เสียชีวิตเพื่อความอยู่รอดให้หลังไปถึง 2 เดือนจึงจะค้นพบ